คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ มาแล้วครับใกล้งวดเข้ามาแล้ว เราก็จะมาถึงคิวของโค้งสุดท้ายครับ ชื่อเสียงเรียงนามไม่ต้องพูดถึง เราจะมาดูครบ2ตัวล่างครับนะ1ชุด2ชุด3ชุด4ชุด5ชุดสัก5ชุดดีไหมครับหาสัก5ชุด2ตัวล่าง สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยครับงวดที่16มิถุนายนโค้งสุดท้าย2ตัวล่างสถิติ6งวดครับมาฝากกันในคลิปนี้ เอาลองพิจารณาดูครับ นี่คือสถิติของเขานะครับ6งวดถูกต้องติดต่อกันนี่คือวิธีการคำนวณ เสร็จแล้วงวดที่7นี้เราจะมาคำนวณกันช้าๆทีละขั้นตอนนะครับ เอาละครับ เห็นรูปร่างหน้าตาที่เราจะทำในคลิปนี้แล้วเราก็จะขยายหน้าจอขึ้นอีกนิดหนึ่งเอาละครับเห็นชัดเจนขึ้นหรือยังครับ วิธีการคำนวณครับเราใช้หลักแสน บวกหลักหน่วย3ตัวหน้าครั้งที่2บวกหลักร้อย3ตัวท้ายครั้งที่1ผลรวมไปบวก3บวก3บวก1บวก1คงที่ ทวนอีกครั้งครับ หลักแสน บวกหลักหน่วย3ตัวหน้าครั้งที่2หลักร้อย3ตัวท้ายครั้งที่1บวก3บวก3บวก1บวก1คงที่ ผลการคำนวณจากสูตรนี้นี่ครับคำนวณให้เรียบร้อยแล้วผลการออกสลาก3ตัวบน2ตัวล่าง ผลการคำนวณ4ตัวนะครับลองดูครับงวดแรก60 6901ออก06มี6มี0ครบ2ตัวล่างงวดแรก งวดที่2ครับ9234ออก94มี9มี4ครบ2ตัวล่างงวดที่2งวดที่3 5890ออก98ครับมี9มี8ครบงวดที่3ต่อมาครับ4789 77ครับเป็นเลขเบิ้ลซะนี่ถูกต้องครับสวยงามงวดที่4ต่อมา2567ออก22ครับ2เข้ามาเรียบร้อยงวดที่5งวดที่6 9234ออก24ครับมี2มี4ครบเรียบร้อยงวดที่6เอาละครับ6งวด1 0 6 2 9 4 3 9 8 4 7 7 5 2 2 6 2 4ถูกต้องทั้ง6งวด ทีนี้เรามาดูกันครับ ทวนสูตรนิดนึงครับหลักแสนเลข8นะครับ หลักหน่วย3ตัวหน้าครั้งที่2 3ตัวหน้าครั้งที่2หลักหน่วยคือเลขนะครับเลข4หลักร้อย3ตัวท้ายนะครับครั้งที่1ก็คือเลข5 8บวก4 12บวก5เป็น17เอาเลข7มาครับบวกตัวเลขคงที่7บวก3ได้0 0บวก3คงที่ได้3 3บวก1คงที่ได้4 4บวก1คงที่ได้5นี่ครับบวกตัวเลขคงที่ตามนี้ ผลได้เรียบร้อยครับ0 3 4 5เอาละครับ ครบ 2 ตัวล่างได้แล้วเขียนชัดๆตรงนี้ 0 3 4 5 นะครับ สูตรหลักแสนหลักหน่วย 3 ตัวหน้าครั้งที่ 2 103 ตัวท้ายครั้งที่ 1 บวก3บวก3บวก1บวก1คงที่ เราลองจัดเป็นชุดสวยๆงามๆดูไหมครับ เราจะได้ตัวไหนบ้าง 0 3 0 4 0 5 3 4 3 5 แล้วก็ 4 5 โอ้ได้ 6 ชุดเองครับ 2 ตัวล่างนะครับ โค้งสุดท้าย วันที่ 16 มิยอครับ 63 เรียบร้อยครับ ฝากไว้ด้วยประกาศรัชนีนะครับ ไปพบกันใหม่คลิปหน้า ขอ1 Subscribe ไลค์แชร์ครับ สวัสดีครับ
คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย